สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวการประกอบ จอของโทรศัพท์มือถือ infinix hot 10 Play นะครับ อันนี้ผมจะสั่งมาจาก LAZADA นะครับ นี่แกะกล่องกันดู ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ ต่างๆนะครับ แล้วก็หน้าจอห่อมาอย่างดีนะครับ การ จัดส่งก็ถือว่าเร็วดีนะครับ นี่กาว G7000 นะครับ นี่อุปกรณ์ นี่เป็นหน้าจอนะครับ เขาก็ แพ็คมาดีนะครับ ถ้าใครสนใจหน้าจอผมจะแปะลิงก์ไว้ ให้ ใต้คลิปนะครับหรือว่าใน ช่องคำอธิบายก็ได้นะครับ นี่นะครับหน้าจอ ราคาไม่แพงนะครับเป็นเกรด A นะครับทางร้านบอกเป็นเกรด A ก็จะเป็น infinix hot 10 Play นะครับ จอเสียไปนานแล้วนะครับผมเพิ่ง ได้โอกาสสั่งซื้อมาเปลี่ยน นี่นะครับหรือตั้งไว้ นานนะครับนานแล้วฝุ่นเกาะเต็มเลย นี่นะครับสภาพ อันเรามาเริ่มเปลี่ยนกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ เช็คดูรอบๆนะครับ พยายามทำความสะอาด นิดนึงนะครับ เรามาเริ่มทากาวกันเลย นี่นะครับ กาวก็จะเป็น ลักษณะ สีดำนะครับ ลองทดสอบกันดู ก็เริ่มทากาวนะครับ ไม่รู้ว่าหลักการทากาวเป็นยังไงนะครับพอดีผมก็ ไม่ใช่ช่างนะครับแต่สามารถ เรียนรู้และเปลี่ยนเองได้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ไม่ได้ยากอย่างที่คิด นี่นะครับก็ทาไป ตามความถนัด ทาไปจนกว่ามันจะเต็มนะครับ ไม่มีจุดไม่มีอะไรนะครับ แค่ทาเฉยๆ นี่นะครับทาไปจนเต็ม นี่นะครับประมาณนี้ จากนั้นก็เริ่ม หยิบจอมานะครับ นี่นะครับ เริ่มประกอบได้เลย ก็พยายามใส่ให้ตรงนะครับมันจะมีช่องมันอยู่ นี่นะครับพอทากาวแล้ว ก็ใส่ยากนิดนึงนะครับเพราะมันเหนียวมือ เริ่มประกอบไปเรื่อยๆนะครับ พยายามอย่า ใช้แรงดึงเยอะนะครับมันอาจจะขาดได้ ค่อยๆทำนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ ก็ กดจอลงไปให้สนิทนะครับ เพื่อความหนาแน่น กดลงไปนะครับประมาณนี้นะครับ เช็คดูรอบๆ จากนั้นก็ เริ่มประกอบกันเลยนะครับ นี่นะครับ กดลงไป ไม่ยากนะครับมันจะเป็น ช่องสำหรับมันอยู่แล้วนะครับ ก็ใส่สายของหน้าจอนะครับ สายเปหน้าจอ
แต่มันแปลไม่ถูกมันภาษาอาหรับ
กดลงไปแบบนี้นะครับ
พูดถึงพิมพ์อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนมันคือพอเป็นคำแปลแบบไม่มีคำแปลให้คนใช้งาน
กดลงไปให้สนิท
Di badan keluar alam di badan
พยายามดูให้ตรงนะครับดูให้ตรง
ใจเหมือนกัน
แล้วก็พยายามรีดสายมันนะครับ นี่นะครับ
มันก็พูดที่
แล้วก็ประกอบแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้ผมบอกให้เลยแบตอึดกว่า iPhone เยอะเลยนะครับ อึดมากๆเลยนะครับรุ่นนี้อึดจริงๆ เริ่มประกอบกันเลยนะครับประกอบไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จเลยนะครับ พยายามจัดสายเรียงให้ดีนะครับ ไม่งั้นอาจจะเกิดความเสียหายได้ อันนี้ก็จะเป็นตัว
ช่วยจัง
สแกนลายนิ้วมือนะครับ ปลดล็อกหน้าจอ กดไปให้ลงตำแหน่งของมันนะครับ เดี๋ยวลองเทสดูเปิดเครื่อง เครื่องไม่ได้ใช้งานประมาณ เกือบ2 เดือนนะครับ วางไว้เฉยๆเลย นี่ก็ได้เปิดแล้วนะครับติดแล้ว Infinix เรามาเทสสัมผัสกันดูนะครับ เป็นหน้าจอราคาถูกนะครับสีก็อาจจะเพี้ยนนิดนึง นี่นะครับ การสัมผัส ถือว่า ใช้ได้นะครับ โอเคเลย สีเพี้ยนนิดนึงนะครับ ตามราคา แต่ก็ เอามาใช้แก้ขัดได้นะครับ ราคาไม่แพงด้วย สัมผัสถือว่าโอเคนะครับ
ร้อยไปดิ
ใช้ได้อยู่ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ลองเปิดกล้องดู ใช้ได้เหมือนเดิม นี่นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ